4 3การแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมตะวันฉายพีเคครับ
เดี๋ยววันกลับมาในรอบ9 เดือนเนาะน้อง
9 เดือนเลยเหรอ
9 เดือนเลยตั้งแต่มีนาแล้วนี่ต่อยเดือน12ก็เกือบ9เลย
เหรอ โห
โอ้ยแต่ละทีนี่หยุดไปนานจนเกือบจำไม่ได้เลยเนาะ
นาน นานมาก
เป็นไงบ้างการเตรียมตัวไฟต์นี้ของน้อง
ก็เตรียมตัวมาค่อนข้างที่จะดีมากครับก็ไปเต็มร้อยแน่นอน
ช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็มีเหมือนไฟที่ประกบไปแล้วเหมือนกับอาการบาดเจ็บเรามันรบกวนอยู่ตอนนี้ไฟนี้เป็นไงบ้างครับเรื่องของการบาดเจ็บ
ก็รักษาหลังจากที่ถอนไปแล้วก็รักษามันเกือบเดือนอยู่ก็หายแล้วครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะลบ 100% แล้ว
ไฟนี้เตรียมตัวในการฟิตซ้อมมาเจอกับ เขาเรียกว่าอดีตผู้เหมือนประกบเจอกันนะเตรียมตัวมาประมาณกี่เดือนกันไฟนี้
โห มัน3 เดือนได้นะ 2-3 เดือนได้ก็ซ้อมมาเรื่อยๆก็ซ้อมทางร่างกายมาเรื่อยๆพอมาเล่นใกล้ๆครับ
ไฟล่าสุดที่เขาสลับไปต่อยกับชาโดเห็นเป็นไงบ้างครับความคู่ชกของเรา
แข็งแรงนะอึดทนมากแต่วันนั้นเสียดายชาโดว์นิดนึงว่าวางเกมผิดนิดนึงพลาดนิดเดียว
จุดไหนที่การมองว่าชาโดพลาดไป
ถ้าชาโดว์เขาไปแลกหมัดไปแลกด้วยความที่ออกอาวุธแล้วจังหวะมันได้พอดีแล้วพลาด ทุกคนมันพลาดกันได้อะมันพลาดกันได้
พูดถึงตัวของหลิว เมิงหยางครับ ในมุมมองกันครับเขามีจุดเด่นอะไรครับ นอกจากความทนทานแล้ว
หมัดเขาต่อยหมัดดีหมัดชุดหมัดดีครับก็แล้วก็อึดเห็นกันอยู่แล้วก็คงจะมีหมัดนะครับที่ต่อยดี
จุดอ่อนเขาละครับ ที่เราพอเห็น
จุดอ่อนเหรอพูดได้เหรอ ไม่มีเลยดิ
<laughs> เอาเท่าที่พูดได้เท่าที่พูดได้
ไม่มีเลยครับจุดอ่อน
ดูเหมือนเขาเป็นมวยที่ทื่อไปหน่อยนะครับ แบบจะเดินเข้าหาคู่ต่อสู้นี่
แต่เขา
ค่อนข้างจะทื่อ
มันเป็นสไตล์ของเขาเขาเป็นสไตล์งั้นนะครับเขาเป็นคิกบ็อกซิ่งอะเนาะต้องต่อยแบบอึดถึกทนหน่อย
กันหยุดไป9 เดือนเนาะ
ครับ
ระหว่างนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เชื่อนะครับ ว่ากันคงจะพัฒนาทักษะ คิกบ็อกซิ่งขึ้นมาอีกเยอะ มีอะไรที่มันแบบ คิดว่าแฟนๆมวยจะได้เห็นในวันนั้นบ้างฮะ
มีอะไรได้เห็นไหมคงจะเป็นแบบว่า คิกบ็อกซิ่งอะผมจะไปแบบเป็นตะวันฉาย 100% เลยในฉบับคิกบ็อกซิ่ง
เป็นตะวันฉาย 100%แต่เวอร์ชั่นที่มันแบบพร้อมสำหรับคิกบ็อกซิ่ง
ใช่ไม่ต้องดัดอะไรเยอะแล้วไม่ดัดละ ไปเนี่ยเก่งแบบนี้ก็ไปแบบนี้แหละ
ในส่วนของความเป็นในส่วนของแชมป์มวยไทยเป็นไงครับ ตอนนี้มีตั้งเป้าอะไรเกี่ยวกับมวยไทยของเราไหมฮะ
มวยไทยผม ไม่ได้ตั้งเป้าไว้เลยครับผมแค่ อยาก เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งแล้วก็อยากไปแก้มือนะครับแต่ไฟต์นี้ได้ก็แล้วรอดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับเดี๋ยวเราตั้งเป้าหมายใหม่
พูดถึงล่าสุด อดีตคู่ชกของเรา มันเหมือนมันงูกินหางเนาะเอาชนะบอลแล้วบอลไปชนะโนริมิแล้วล่าสุดที่ต่อยกัน เราดูเชื่อว่ากันน่าจะดูไฟนัทไงบ้าง
ดูครับมันก็ ผมอ่านไปแล้วสู้พี่บอลไม่ได้แล้วถ้าไม่พี่บอลไม่พลาดโดนน็อกหรือโดนอะไรเงี้ย ผมอ่านผมต่อยมาแล้วผมรู้ว่าเป็นยังไง
คือรู้เลยว่าเกมมันต้องออกมาแบบนี้
ใช่รู้ว่าจะออกมาไง
ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายของกันเลย
ครับผมใช่ครับ
เราย้อนกลับไปไฟต์กับกันนิดนึงอาจจะย้อนไปนานนะตั้งแต่มีนาที่เราไปพลาดที่ไซตามะตรงนั้นเกมของกันคิดว่าจุดไหนที่กันพลาดในวันนั้น
จุดไหนที่ผมพลาดเหรอผมพลาดที่ผมด้วยความที่ผม คือไงอ่ะมันศักยภาพผมไม่เต็มร้อยอ่ะมันอืดไปหมดเลยทุกอย่างมันไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะมันอืดไปหมดเลยแต่ว่า มันผ่านไปแล้วเขามาดีด้วยเขาต่อยหมัดจังหวะที่ผมแทงเข่าพลาดพอดี
ตอนนี้ครับถ้าเกิดมันเสร็จไฟจบไฟจากหลิว เมิงหยาง จบไฟชกกับน้องมวยจีนเนาะกันคิดว่ากันอยากจะเจอใครเป็นไฟต่อไป
อันนั้นพี่ขออีกที
ถ้าเจอกับหลิว เมิงหยางเรียบร้อยแล้วกันอยากจะเจอใครเป็นไฟต่อไปครับ
ถ้าเจอหลิว เมิงหยาง เสร็จแล้วเหรอ
ครับ
โนรีหายเจ็บยังไง
ก็ยังเป็นโนอิริ
โนรีหายยังไม่หายเจ็บก็ เจอใครก็ได้ครับคิกบ็อกซิ่ง
ว่ามันเป็นไฟที่คือตอนนี้คือตั้งเป้าโนอิริเลย
ก็แค่อยากโชว์ศักยภาพให้มันเต็มร้อยกว่าครั้งที่ผ่านมาแล้วทุกคนผมโดน
ตั้งความใจเลย
แฟนคลับว่าเยอะว่าผมไม่ใช่ผมต่อยไม่เต็มร้อยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่ามันพลาดแล้วก็เขามาดีด้วย
หากเป็นไปได้มีการ rematch อยากจะต่อยเขาที่อาจจะเป็นที่ไทยไหมหรือว่าญี่ปุ่นก็ได้
ที่ไหนก็ได้แต่อยากให้มาไทยมั่ง
หมายถึงโนอิริถ้าเกิดได้แก้มือที่ไทยดีกว่าเนาะ
อยากให้มาไทย มาไทยดีกว่ามาไทยบ้างบ้านเราดีกว่ากินข้าวอร่อยหน่อย
ถ้างั้นกันช่วยบอกเราหน่อยครับว่า ถ้าเราได้แก้มือกับโนอิริมันมีความหมายอะไรกับเราครับ
มีความหมายอะไรผมเหรอ ผมแค่อยากพิสูจน์ตัวเองเฉยๆว่า ผมไม่ได้ต่อยได้แค่นั้น
พูดถึงหลิว เมิงหยางมาที่คู่ชกเรานะปัจจุบันเนาะ เราเห็นความชกของเขาแล้วความมั่นใจเรื่องของการไฟเนี้ยคิดว่ารูปเกมมันมีโอกาสที่จะไม่ครบยกเกิดขึ้นไหมพอเราเห็นอาวุธเขา
มีโอกาสไม่ครบยกไหม เป็นไม่ได้มีไม่เขากับผมนะ <laughs> แล้วก็คิดว่าไม่คะแนนก็มีโอกาสที่จะน็อกครับผม แล้วก็เตรียมการซ้อมมาดีค่อนข้างที่จะดีมาก
ก็เรียกว่าเห็นช่องเห็นอะไรเตรียมตัวไปอยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
น้ำหนักกันตอนนี้เหลือกี่โลแล้วเนาะ
โอ้โหหยุดไปนานด้วย
พูดถึงน้ำหนักยังสะดุ้งเลย
ก็พอได้ครับแต่ว่าไม่มีปัญหาแน่นอนเริ่มหนัก
ก็คุมเยอะไหมน้องตั้งแต่เริ่มทำมานี่คุมประมาณกี่โลได้ไฟนี้
ฮะ โอ้โหไม่อยากพูดเลย
เยอะ
เยอะมากเป็น10อะ10ได้10กว่าครับ
แต่ก็ยืนยันว่าพิกัดนี้ได้เรื่อยๆเลย155เนาะ
ได้ครับถ้าได้ต่อเนื่องอันนี้มันหยุดไปนานไงมันก็เลยค่อนข้างที่จะ หนาๆหน่อย
เราคุยกันมานะเท่าที่คุยมารู้สึกว่าวันนี้กันจะสบายฮะเหมือนฟรีเหมือนสบายค่อนข้างจะสบายใจฮะเป็นเพราะอะไรครับ
ครับ ครับ ผม มีนักจิตวิทยาช่วยด้วยมีอาจารย์หนูช่วยอะไรเงี้ย วันนี้ผมมาสัมภาษณ์ผมยังตัวสั่นอยู่เลย ผมไอ้วันที่สัมภาษณ์อะไรตบอลพี่บอลไฟสองอะ ผมยังกลัวกล้องกลัวอะไรกลัวโซเชียลหมดเลยตั้งแต่โดนเหตุการณ์ครั้งนั้นไป เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไร panic เหรอ
อ๋อ
หลอนไปหมดเลยผมอะ จากเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรนะวันหลอนไปหมดเลยก็มีอาจารย์มาช่วยพูดอะไรเงี้ยเขามึงคิดไปเองอะไรเงี้ย
ดีขึ้นเยอะมากไหมนะ
ดีเยอะครับดีเยอะวางตัวสบาย เราไม่ต้องคิดอะไรมากทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
เดี๋ยวมันก็มีผลเหมือนกันนะในเรื่องของตัวโซเชียลอะไรแบบนี้
ธรรมดามันเป็นธรรมดามันเป็นดาบสองคมยังไงอ่ะมันยุคนี้มันยุคโซเชียลเนาะ ต้อง ทำใจรับมันให้ได้
สุดท้ายนะครับมีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆที่รอเชียร์คุณอยู่ครับ
ก็ฝากถึงแฟนคลับตะวันฉายด้วยครับ ไฟแล้วผิดหวัง ไฟนี้เราจะชนะไปด้วยกันนะ เราจะไปเอาแชมป์คิกบ็อกซิ่งกัน
ขอให้โชคดีครับ
มากครับการ
ครับผมครับพี่ครับ
ครับครับ